สวัสดีครับ นี่คือรูปท่านนายกรักษาการเพื่อรวมจิตใจคนไทยให้เป็นหนึ่งเดียวนะครับเรื่องนั้นก็ขอเชียร์ท่านอ้นนะครับ คิดเองทำเองนะครับ ไม่มีใครสอนนะครับ นี่นะครับ จนกว่าที่จะมีนายกคนใหม่ขึ้นมาอย่างเต็มภาคภูมิ นายกในดวงใจของคนไทยทั้งชาติช่วยช่วยเชียร์ด้วยนะครับ ท่านอ้นนะครับเห็นไหมครับ นี่ครับท่านอ้นคือนายกรักษาการศูนย์รวมใจคนไทยทั้งชาติ ให้เป็นหนึ่งเดียวครับ ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทย เป็นประชารัฐ ผ้าไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยไทยรวนไม้รักสมัครคี ไทยนี้รักสงบ แต่ถึงลบไม่ขาดเอกราช จะไม่ให้เขมรคมขี สละเรือทุกหยาดเป็นชาติพรี ทะเลิงประเทศชาติไทยทวีมิชัยชโย ชัยโยชัยโยชัยโย ท่านนายกแห่งประเทศไทยคือท่านอ้นนะครับ เชียร์ด้วยนะครับ